สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับเก๋กนกวรรณ ไชยสาส์นนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทนิสสันโค้น้ำเซ้งออโต้ลิตจำกัดค่ะ สำหรับวันนี้เก๋เองก็จะมาพูดเกี่ยวกับคำมั่นสัญญาที่มีต่อลูกค้านิสสันนะคะ โดยจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่คำมั่นสัญญาค่ะเดี๋ยวเรามาดูจากข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ข้อแรกนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับการให้บริการด้วยความโปร่งใสนะคะ โดยที่ปรึกษาการขายเองนั้นจะต้องมีการนำเสนอเงื่อนไข ในหลักของความเป็นจริงนะคะ สามารถที่จะขายได้แล้วก็อธิบายรายละเอียดแบบชัดเจนให้แก่ลูกค้าได้เข้าใจนะคะ คำมั่นสัญญาตัวที่สองนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับความสบายใจหมดห่วงในเรื่องงานซ่อมนั่นเองค่ะ ซึ่งลูกค้าที่ออกรถจากเราไปแล้วนั้นนะคะ ที่ปรึกษาการขายเองก็จะยังมีการดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะ กรณีเช่น ลูกค้าอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการนำรถเข้ามาเช็คระยะ หรือเกี่ยวกับนำรถเข้ามาเคลมนะคะ หรืออาจจะเป็นสงสัยเกี่ยวกับปัญหาการใช้งานในตัวรถทั่วไปอย่างนี้นะคะทางที่ปรึกษาการขายเอง ก็จะรับเรื่องจากลูกค้านะคะแล้วก็จะทำการประสานงานกับศูนย์บริการ ให้ลูกค้านะคะเพื่อที่จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนของศูนย์บริการต่อไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ลูกค้านั้นสบายใจ ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคำมั่นสัญญาข้อที่สามนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับ ไปต่อได้แบบไม่มีสะดุดทุกแพลนนะคะ กรณีลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้รถนะคะหรือนำนำรถเข้ามาซ่อมที่ศูนย์บริการของเรานะคะ ในตัวที่ปรึกษาการขายเองนั้นก็จะดำเนินการติดต่อประสานงานกับศูนย์บริการสอบถามรายละเอียดถึงเกี่ยวกับงานซ่อมรถลูกค้านะคะว่าตอนนี้ดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนบ้างแล้ว นะคะแล้วก็แจ้งกลับ ไปยังลูกค้านะคะเพื่อที่ลูกค้านั้นจะได้มีความสบายใจ แล้วก็ได้ รับทราบเกี่ยวกับงานซ่อมของรถลูกค้าเองนะคะว่าถึงขั้นตอนไหนบ้างแล้วนะคะ สำหรับตัวคำมั่นสัญญาข้อที่สี่นั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับ การให้บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะตัวนี้ก็จะเป็นการดูแลลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยจะรับประกันตัวเครื่องอยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนั่นเองนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนี้จะฟรี จะฟรีค่ารถสไลด์หรือรถลากจูงนั่นเองนะคะตัวนี้จะฟรีอยู่ที่ สิบ กิโลเมตรแรกนะคะหลังจากนั้น ก็จะคิดอยู่ที่กิโลเมตรละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ซึ่งทางที่ปรึกษาการขายเองก็จะมีการแนะนำลูกค้านะคะให้นำรถไปยังศูนย์ที่ใกล้ที่สุดนะคะเพื่อที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายให้แก่ลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ ลูกค้าสามารถนำรถเข้า เช็คได้ทั่วศูนย์นิสสันทั่วประเทศเลยนะคะ โดยที่ลูกค้านั้น จะได้มีความไว้วางใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะที่ปรึกษาการขายนั้นก็จะมีการดูแลลูกค้าตลอดการใช้งานอยู่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการ พูดเกี่ยวกับหัวข้อคำมั่นสัญญาที่มีต่อลูกค้านิสสันของเก๋นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ